เรียนจบแล้วก็ยังไม่ได้สอบบรรจุนะครับ ไปอยู่กับเพื่อนที่สอนอยู่โรงเรียนต่างๆ ก็ไปช่วยเขาสอนบ้างอะไรบ้าง จนหันกลับมาคิดถึงตัวเองว่าอายุก็เริ่มมากขึ้น เราจะต้องมีหลักแล้ว ก็เริ่มดูหนังสืออยู่ประมาณสักหลายเดือนอยู่นะครับ ก็ไปสอบที่สระแก้ว ซึ่งผลการสอบนะครับก็สอบติดอันดับหนึ่งนะครับ ก็ได้บรรจุที่ จังหวัดสระแก้ว สอนอยู่ที่สระแก้ว ประมาณ 5 ปีนะครับ กลับมาจังหวัดฉะเชิงเทราบ้านเกิดนะครับ มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ใน สอนอยู่ที่ธรรมรัตน์ในเป็น 10 ปีนะครับ อยากย้ายกลับไปสู่เขตหนึ่งไปอยู่ได้ 3 ปีนะครับ ปรากฏว่าสู้ที่ธรรมรัตน์ในไม่ได้นะครับ ก็เลย ขอย้ายกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ได้กลับมาอยู่โรงเรียนเดิม ก็คือโรงเรียนบ้านธรรมรัตน์ใน คุณครู ยุคปัจจุบันนี้นะครับ เป็นคุณครูที่หูไวตาไวต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง ของการศึกษา ซึ่งข้าพเจ้ามาถึงจุดนี้ก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็นครูรุ่นเก่า ที่ต้องพัฒนาตัวเองให้ทันสมัยทันยุค เพื่อที่จะได้ เข้าสู่วัยเดียวกับนักเรียน ที่มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย
ภูมิลำเนาเดิม เป็นคนจังหวัดเพชรบุรี ได้บรรจุข้าราชการในปี 2528 ที่บรรจุก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอแม่ลาน้อย ตำแหน่งที่บรรจุก็คือเป็นอาจารย์หนึ่งที่โรงเรียนบ้านห้วยกุปะ ตำแหน่งอยู่บ้านห้วยกุปะก็จริง แต่ไม่ได้อยู่บ้านห้วยกุปะ ไปสอนที่โรงเรียนบ้านปาแก่ ช่วงกลางวันเราสอนเด็กพวกเล็ก ๆ ช่วงกลางคืนเย็นๆเราจะสอนพวกเยาวชน เริ่มวันแรกที่การเดินทางไปโรงเรียนบ้านป่าแก่ เดินด้วยเท้า 4 วันถึง เด็กรุ่นแรกของเราณปัจจุบันนี้ เป็นพ่อหลวงเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นอบต. เป็นอะไรที่เป็นผู้นำต่างๆ ที่ณปัจจุบันนี้เราก็ยังติดต่อกันอยู่ทางเฟซทางไลน์ตั้งแต่สอนมาถามว่าเจอเด็กตรงนี้มา เด็กน่ารักค่ะ คุณครูว่าน่ารัก เรายังไม่ค่อยเป็นเทคโนโลยีอะไรที่บอกคุณครูน่ารักก็คือน้องๆนี่น่ารักมาก เราไม่ได้เป็นพวกคอมพิวเตอร์พวกอะไรต่างๆน้องก็สอน ไม่มีใครแก่เกินเรียนอยู่มา 30 ปีเนี่ยทุกๆอย่างมันประทับในจิตใจเราตรงนี้ ความภาคภูมิใจที่มาอยู่ที่ท่ากออันดับแรกเคย ได้ครูดีเด่นระดับชั้นอนุบาล 3 ปีซ้อน แล้วก็ผลงานตรงนี้เราก็เอานำไปต่อยอดเราก็ไปทำพวกครูดีในดวงใจ 100,000 ครูดีนะคะ
เกิดวันที่ 3 ธันวา 2503 เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ได้ทำการสอนที่โรงเรียนบ้านหนองคอกสายอนุบาล เด็กอนุบาลเป็นเด็กที่น่ารัก อยู่กับเด็กเด็กเล็กๆแบบนี้ พวกคุณครูก็จะถามว่าเอ้ยครูอนุบาลทำอะไรเหมือนเด็กคือนิสัยเหมือนเด็กทำอะไรเหมือนเด็กอันนี้คุณครูอนุบาลจะเข้าใจกันดี เด็กที่เราปั้นจาก ดินทราย มาเป็นดินเหนียว ส่วนมากปั้นได้ดีมีรับราชการ หลายคนหลายยุคหลายสมัย เศษเสี้ยวของที่เขาเป็นก็เริ่มมาจาก อนุบาลอันนี้เราภูมิใจ น้องๆมันก็ถามว่าพี่พรพี่พรใจหายไหมโอ้ใจหายแต่ก่อนกูนับเป็นวันเป็นปีมาเดี๋ยวนี้กูใจหายคือไม่อยากจากไปทีนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปอยู่บ้าน เราก็ใจหาย เราไม่มีสังคม น้องๆเพื่อนครูเราจะไปสังคมแบบคุณยายดูแลลูกหลานอยู่ที่บ้าน
ตอนนั้นสมัยนั้นคือท่านอาจารย์จอมโพงามเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับท่านก็บอกว่าอยากสอนชั้นไหนก็เลือกเอานะครับเพราะว่ามันว่างตั้งแต่ชั้นป.1 ยันไปถึงป.4 ชั้นหนึ่งมีประมาณ 4-5 ห้อง ครูมีอยู่น้อยมากนะครับ พวกเราก็เป็นชุดบุกเบิกที่เป็นปริญญาตรีรุ่นแรกๆที่เข้ามาร่วมกัน สอนหนังสือนะครับผมก็สอนเป็นบ้างไม่เป็นบ้างเพราะว่าไม่ได้เรียนทางครูมา วันแรกที่เข้ามาโรงเรียนบ้านลูกทองไม่มีอะไรเลยแล้วต้นไม้ต้นหนึ่งก็ยังไม่มีเลยเป็นที่โล่งๆว่างเปล่าไปหมดเลยนะครับมี หลังคามุงหญ้าคาอยู่ตรงกลางสนามนะครับมีนักเรียนอยู่ประมาณสัก60 คนนะครับเป็นนักเรียนที่ เป็นลูกของราษฎรนะครับที่อพยพมาจากป่านะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็อย่างที่เห็นก็ได้มีอาคารมีครูมีทุกอย่างค่อนข้างพร้อม
ตอนที่บรรจุครั้งแรกเนี่ยก็บรรจุวันที่ 1 พฤษภาคม 2522 ตอนนั้นอายุตัวก็ 18 ปีพอดี นะครับ 18 ปีก็เงินเดือนตอนนั้นบรรจุเนี่ย 1,280 บาท มีความคิดอยู่2อย่าง อย่างที่หนึ่งคืออยากพัฒนาตัวเอง อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้นักเรียนเนี่ยอ่านออกเขียนได้ ก็เลยสอบแล้วก็ได้เลือกลงที่โรงเรียนบ้านหนองขยัง มาถึงก็มาศึกษาปัญหาก่อน ที่นี่มีปัญหาเยอะ ฟังจาก ผู้ปกครอง ฟังจากกรรมการศึกษาพื้นฐาน ลงพื้นที่กัน เราลงไปตามหมู่บ้าน เราไปเก็บปัญหานะครับ พอรับเรื่องมาปั๊บเดี๋ยวผมบทสรุปตรงที่ประชุมเดี๋ยวผมบอกเลยว่า ปัญหาหน้ากระดาษนึงเนี่ย ปีหน้าจะแก้ปัญหาให้หมดเลย โรงเรียนบ้านหนองขยางเนี่ย มีกิจกรรมที่ไปแข่งขันระดับชาติและได้เหรียญทอง ทุกปีใน10 ปีย้อนหลังถ้าเป็นที่หนึ่งระดับชาติเนี่ยก็จะมีเรื่องมารยาทไทยเมื่อปี 55 นะครับถ้าเป็นเรื่องดนตรีไทยก็ปี 59เดี่ยวระนาดเอก2รายการเนี่ยเป็นที่หนึ่งระดับชาติที่ไปแข่งที่เมืองทองธานีนะครับเราไปทุกปีนะครับกระทั่งว่าปีการศึกษา 2562 เนี่ย โรงเรียนบ้านหนองขยางเนี่ยได้เหรียญทองระดับชาติเนี่ย มากที่สุดในเขตพื้นที่เราได้9เหรียญ นะครับก็ได้รับใบประกาศจากเขตพื้นที่ว่าเป็นโรงเรียนที่ได้รับ เหรียญทองมากที่สุดนะครับในการแข่งขันระดับชาติเข้ารับการประเมินประกันคุณภาพภายนอกจากสพส.รอบที่4นะครับก็เป็นโรงเรียนหนึ่งที่เขตพื้นที่ได้ส่งเพื่อให้เข้ารับการประเมินในรอบนี้นะครับเราได้รับผลการประเมิน ประกันคุณภาพภายนอกรอบ4เนี่ย ของโรงเรียนบ้านของขยางเนี่ยได้รับการรับรอง
แล้วณวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะฝาก กับน้องๆหรือว่าผู้บริหารรุ่นใหม่ๆก็คือที่ตรงนี้เรายังต้องพัฒนาได้อีกมากมายนะครับในเรื่องของวิชาการเองในเรื่องของการบริหารนะครับรวมถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อระหว่างคนที่มีประสบการณ์ที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะครับกับเราซึ่งเป็นผู้บริหารยุคใหม่นะครับนั่งคุยกันกับกลุ่มว่าเราน่าจะมีองค์กรสักองค์กรหนึ่งซึ่งเป็นตัวเชื่อมนั่นก็คือสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอท่าตะเกียบนะครับช่วยเพื่อนครูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาฐานะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
บรรจุครั้งแรก อยู่ที่อำเภอสนามชัยเขต มาประจำตำแหน่งอยู่โรงเรียนวังหิน อยู่4 ปี ออกจากวังหิน มาปี 32ย้ายมาจนมาทำความสะอาดเปิดปิดโรงเรียนตามหน้าที่คิดที่ได้นะคิดที่ได้ว่าแต่เราไม่น่าเลยอายุเรามัน บังคับ แต่เราอยู่นี้มันก็สบายทำงานก็ปกติ เช้ามา ก็ทำเย็นมาก็ทำ ตาม ที่สิ่งที่เราทำได้ หาต้นมงต้นไม้มาปลูก หลังโรงเรียนตามหน้าโรงเรียนปลูกพอเราก็แก้ไปเรื่อยๆเลย เป็นห่วงที่เราทำไว้กลัวคน ที่เราไปแล้ว กลัวเขาไม่ดูแลให้
ในปีนี้เป็นปีที่ครูอ้อยจะต้องเกษียณนะคะ แม้ว่าจะเกษียณในเดือนตุลานี้แล้ว แต่ยังไม่หยุดสอนนะคะเราจะต้องสอนต่อเพื่อจะให้จบในปีการศึกษานี้ณปัจจุบันนี้ครูโรงเรียนบ้านท่ากอยถามว่าขาดไหมขาดแต่ถ้าเราหยุดไปตรงนี้อีกเด็กก็จะขาดยิ่งขึ้นคุณครูก็จะมีภาระหนักยิ่งขึ้นเราก็จะช่วย ทำเท่าที่ทำได้ก็ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษาคุณครูน้องๆทั้งหลายนะคะที่ทำงานด้วยกันมาจนกระทั่งครบ30 ปีณวันนี้ยินดีมากๆค่ะที่ ได้น้องๆที่น่ารักและพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ
ขอฝากไว้กับ น้องๆกับครูรุ่นใหม่นะครับต้องพยายามพัฒนาตัวเองพยายามปรับตัวเอง ให้เข้าทันสู่ยุคเข้าทันนักเรียนเข้าทันผู้ปกครองให้ทัน กับการที่ พัฒนาของโซเชียลต่างๆที่ทำให้เด็กนั้นหลงไหลไปกับสิ่งเหล่านั้นนะครับช่วยกันพัฒนาแก้ปัญหานักเรียนของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ามีทักษะชีวิตที่ดีเพื่อจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาตนเองพัฒนาประเทศชาติและสังคมต่อไป
มันถึงระยะเวลาแล้ว ที่เราจะต้อง ทำหน้าที่ของบ้านของแม่บ้านคือ ปลดเกษียณจากอายุราชการ ไปดูแลครอบครัวของเรา สำหรับลูกศิษย์เล็กๆเราปั้นจากดินทรายมาเป็นเหนียวเด็กทุกคนมีหน้าที่การงานดีประสบความสำเร็จเกือบทุกคนค่ะ
ความภาคภูมิใจที่ดำเนินการมาให้นักเรียนได้มีคุณภาพถึงวันนี้ นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องและคิดว่าการศึกษาของไทย ไม่ว่าจะเป็นอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราหรือทั้งประเทศเนี่ย มันจะต้องก้าวต่อไปนะครับอย่างไม่หยุดยั้งและคิดว่าเด็กไทยเนี่ยสามารถทำได้
ผมก็เชื่อว่าทุกคนที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ ยินดีช่วยเหลือและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะ ทำให้ วงการ ครูของเรานะครับพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชนให้ มีการศึกษาที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ